อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ ยายอุบลคนโคราช นะคะ ส่งมาให้ป้าเซมนะคะ มันก็คือครีม ครีมที่ พี่ พี่อุบลเขาใช้อยู่นะคะ แล้วป้าเซมก็ได้ดูคลิปเขาไง เขาก็บอกว่ามีน้องจอย เป็น เอฟ ซี อยากทำบุญก็คือบอก ซื้อซื้อผลิตภัณฑ์ของ ยายบนคนโคราชนะคะ เพื่อนๆป้าเซมก็เลย add add ไลน์ไปแล้วป้าเซมก็ได้ได้ได้ผลิตภัณฑ์มาฟรีนะคะ ก็ขอบคุณ น้องจอยที่ที่ว่าซื้อบริจาค ทำบุญในวันเกิดนะคะป้าเซมก็ขอให้ คุณจอยมีความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะคะ และขอ ขอขอบคุณพี่อุบลนะคะ ที่จัดส่ง ครีมนี้ให้เซมี่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สังเกตนะคะที่หน้าป้ามันจะมีฝ้าอยู่เนี่ยเห็นไหม อันนี้คลิปก็คือเราจะไม่ตัดแบบตัดต่อ ปรับแสงนะคะ เนี่ยมันจะมีฝ้า คือป้าเซมก็ใช้ ใช้ของไอ้นิสิตอยู่ที่ว่ามันโฆษณาในช่อง ในสปอนเซอร์ของ YouTube อะป้าเซมก็เพิ่งลองใช้ได้ สามสี่ กระปุก มันก็จางลงตอนแรกมันเป็นเยอะอยู่ค่ะ เป็นตรงนี้ด้วย ทีนี้เห็นหน้าพี่อุบลเขาหน้าเขาเนียนใสอะแล้วมี มีแบบรีวิวกลับมาทางช่องพี่เขาอะนะ คนก็ใช้แล้วก็ดีหน้าใสจริงๆ ทีนี้ป้าเซมก็ได้เป็นผู้โชคดีใช่ป่ะป้าเซมก็ได้มานะ เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องดูนะคะเพื่อนๆว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันใช้ดีนะ ใช้ดีแล้วหน้าเนียนใสอะ หน้าเด้งนะป้าเซมก็จะซื้อเหมือนเดิมซื้อ แต่ป้าเซมยังไม่ได้ add ละ add ถามเขาเลยว่า ไลน์มีแล้ว แต่ป้าเซมยังไม่ได้ถามเลยว่า อุ๊ย ได้มาตั้งสองคู่กล่องแน่ดีจังเลย เนี่ย แต่ถ้ามันดีใช้ดีแล้วป้าเซมก็จะต้อง เป็นลูกค้าของยายโบนคนโคราชนะคะเพื่อนๆแต่ป้าเซมดูดิ ขอให้ยายโบนมีความสุขนะ จะไปสวีเดนแล้วก็ เดินทางปลอดภัยนะคะ กลับมาก็มาขายครีม ขายครีมรัวๆ เนี่ยมันชื่อ ชื่อครีมอะไรนะ Herbal Herbal ป้าเซมใส่แว่น ลุงแอบดู ครีมขมิ้น Herbal เพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนแปลงของหน้าป้าเซมต่อไปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าเซมจะมาอัปเดตให้ชมนะคะ